ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL บาย TSUYOI
กองทัพอากาศส่งบิน F16 สกัดบินYAK-130 เมียนมาป่วนชายแดน ทัพเรือส่งเรือลาดตระเวนความเร็วสูงบุกจับ2เรือพม่าขนน้ำมันล้ำไทยจากกรณีปัญหากลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์โดนตัดไฟฟ้าน้ำมันและอินเทอร์เน็ตค่ะทำให้เกิดการตอบโต้ของฝ่ายเมียนมามีการสั่งห้ามเดินทางข้ามชายแดนขณะที่ความเคลื่อนไหวค่ะของฝ่ายกองทัพก็มีความน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งท่ามกลางข้อกังวลค่ะหวั่นว่าจะมีการปะทะกันทั้งนี้เมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาวาสนานานุ่วมผู้สื่อข่าวสายฐานชื่อดังได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ถึงความเคลื่อนไหวบริเวณชายแดนว่าส่งสัญญาณเตือนทอ.ส่ง F16 ขึ้นบินสกัดกั้นและลาดตระเวนตามแนวชายแดนไทยเมียนมาด้านอำเภอแม่สอดจังหวัดตากหลังพบเครื่องบินYAK-130 ของเมียนมาบินเข้าใกล้ชายแดน 5 ไมล์แต่ไม่ได้ล้ำแดนเข้ามามีรายงานว่าเมื่อเวลาประมาณ 11:01 น.กองทัพอากาศได้มีการส่งเครื่องบิน F16 บินขึ้นสกัดกั้นและลาดตระเวนตามแนวชายแดนไทยเมียนมาด้านอำเภอแม่สอดจังหวัดตากหลังเรดาร์ตรวจพบเครื่องบินYAK-130 ของเมียนมาบินเข้าใกล้ชายแดนในระยะ 5 ไมล์แต่ไม่ได้ล้ำแดนเข้ามาโดยเป็นการนำขึ้นบินเพื่อป้องปรามและส่งสัญญาณเตือนไปยังเมียนมาไม่ให้บินล้ำแดนไทยไว้ก่อนเพราะหวั่นจะมีการสู้รบเกิดขึ้นอีกล่าสุดวันนี้ 8 กุมภาพันธ์ 2568 พลเรือโทสุวัฒน์ดอนสกุลผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ 3 ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาค 3 สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะจับกุมเรือต่างชาติลุกล้ำราชอาณาจักรไทยจากกรณีสืบเนื่องค่ะศูนย์ควบคุมความมั่นคงทางเรือจังหวัดพังงาได้รับแจ้งเครือข่ายเรือประมงในพื้นที่จังหวัดพังงาเมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ว่าได้ตรวจพบกับเรือประมงไม่ทราบสัญชาติลักษณะเรือไม่เคยพบเห็นในพื้นที่ละติจูด 9 องศา 10 ลิบดาเหนือลองติจูด 98 องศา 30 ลิบดาตะวันออกแบริ่ง 268 ระยะ 5.52 ไมล์จากปลายแหลมเกาะราตำบลเกาะพระทองอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงาศูนย์ควบคุมความมั่นคงท่าเรือจังหวัดพังงาจึงได้มีการประสานการปฏิบัติการกับศูนย์ PIPO คุระบุรีและก็เครือข่ายเรือประมงในพื้นที่ในการติดตามเรือลำดังกล่าวตามที่ได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวเพื่อติดตามเรือต้องสงสัยค่ะต่อมาก็มีการส่งเรือตรวจการความเร็วสูงบริเวณชายฝั่งพร้อมกับเจ้าหน้าที่ค่ะออกเรือตรวจสอบเรือต้องสงสัยตามพิกัดที่ได้รับแจ้งโดยบูรณาการร่วมกันค่ะกับเรือตรวจประมงทะเล 206 เรือต่อ 271 เรือต่อ 274 รวมทั้งประสานการปฏิบัติการกับเครื่องบินตรวจการชี้เป้าแบบที่ 1 บินลาดตระเวนและก็แลกเปลี่ยนข้อมูลเรือประมงต้องสงสัยโดยก็ได้มีการตรวจพบค่ะเรือประมงไม่ทราบสัญชาติดังกล่าวบริเวณตำบลที่ละติจูด 9 องศา 33.089 ลิบดาเหนือลองติจูด 98 องศา 34.642 ลิบดาตะวันออกแบริ่ง 250 ระยะ 8.7 ไมล์จากเกาะข้างคาวจังหวัดระนองทั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้ทำการควบคุมเรือประมงต้องสงสัยโดยหัวเรือกราบขวาเขียนเป็นภาษาเมียนมาตัวหนังสือสีแดงเข้าเทียบกราบขวาของเรือต่อ 274 รวมทั้งได้มีการควบคุมเรือประมงพื้นบ้านในพื้นที่ใกล้เคียงค่ะที่มีพฤติกรรมต้องสงสัยสัญชาติเมียนมาโดยได้มีการเข้าเทียบกราบขวาเรือประมงต้องสงสัยเพิ่มเติมอีกหนึ่งลำ จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ประสานความมั่นคงร่วมกับเจ้าหน้าที่ชุดตรวจค้นเรือต่อ 274 ตรวจพบว่าเรือประมงต้องสงสัยไม่แสดงธงสัญชาติในเรือมีลูกเรือค่ะสัญชาติเมียนมาจำนวน 7 คนมีบัตรประจำตัวสีชมพูเป็นภาษาเมียนมาไตเรือค่ะได้มีการให้การว่าได้มีการนำเรือประมงลำดังกล่าวออกเรือมาจากเมืองเมาะลำไยประเทศเมียนมาในวันที่ 15 มกราคมเพื่อที่จะนำยางพาราแผ่นไปส่งยังเมืองปีนังประเทศมาเลเซียโดยได้มีการเดินทางกลับจากปีนังประเทศมาเลเซียในวันที่ 27 มกราคมโดยเรือประมงต้องสงสัยได้มีการเดินทางเข้ามายังน่านน้ำไทยจนถึงตำบลที่ตามที่มีการตรวจพบเรือต้องสงสัยจากการตรวจค้นของเจ้าหน้าที่ค่ะก็ตรวจพบว่าในระวางไม่มีสินค้าสภาพระวางไม่มีกลิ่นยางพาราแผ่นระวางอยู่ในสภาพที่สะอาดรวมทั้งตรวจพบค่ะถังเปล่า 200 ลิตรในระวางภายในสะพานเดินเรือมีอุปกรณ์การเดินเรือประกอบด้วยเข็มทิศแม่เหล็ก GPS และสายอากาศและก็ยังมีโทรศัพท์สัญญาณมือถือจำนวน 5 เครื่องแบบทัชสกรีนและโทรศัพท์สัญญาณแบบมีเสาจำนวน 1 เครื่องมีลูกเรือทั้งสิ้น 7 คนสัญชาติเมียนมาไม่มีเอกสารประจำเรือและใบแสดงการส่งสินค้ามาสำแดงต่อเจ้าหน้าที่ในขณะตรวจสอบรวมทั้งแล่นเรือค่ะในเขตน่านน้ำไทยโดยไม่มีการชักธงแสดงสัญชาติผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากการตรวจเรือประมงพื้นบ้านค่ะก็พบมีลูกเรือนะคะ 6 คนเป็นคน2สัญชาติไทยเมียนมาจำนวน 1 คน ชื่อว่านายตูตูลินอายุ 59 ปีสัญชาติเมียนมาจำนวน 5 คนภายในเรือค่ะมีการตรวจพบกับถังน้ำมันเชื้อเพลิงดีเซลขนาด 200 ลิตรจำนวน 8 ถังรวมทั้งสิ้น 1,600 ลิตรพร้อมกับน้ำดื่มและก็เสบียงอาหารท้ายเรือยังมีเครื่องยนต์ติดท้ายจำนวน 3 เครื่องประกอบด้วยเครื่องยนต์ติดท้ายดีเซลจำนวน 1 เครื่องและเครื่องยนต์ติดท้ายเบนซินจำนวน 2 เครื่องพร้อมกับมีแกลลอนน้ำมัน 30 ลิตรจำนวน 5 แกลลอนจากการตรวจสอบลูกเรือค่ะให้การว่าได้ถูกว่าจ้างมาจากเจ้าของเรือทั้งสองลำชื่อว่าอากูสัญชาติเมียนมาเป็นผู้ว่าจ้างให้เรือประมงพื้นบ้านนำน้ำมันเชื้อเพลิงพร้อมกับเสบียงอาหารมาส่งให้กับเรือประมงต้องสงสัยโดยได้มีการเดินทางออกจากเกาะ2ในวันที่ 7 กุมภาพันธ์เจ้าหน้าที่ชุดตรวจค้นเรือต่อ 274 จึงได้มีการดำเนินการจับกุมรวมทั้งแจ้งข้อกล่าวหาในชั้นจับกุมในข้อหาประกอบด้วยไม่มีเอกสารคนประจำเรือและเอกสารใบนำส่งสินค้ายางพาราแผ่นมาสำแดงต่อเจ้าหน้าที่นำเรือเข้ามาในราชอาณาจักรไทยโดยไม่ชักธงสัญชาติลักลอบนำน้ำมันเชื้อเพลิงเข้ามาในราชอาณาจักรไทยโดยไม่ผ่านพิธีการทางศุลกากรและนำเรือลุกล้ำเข้ามาในราชอาณาจักรไทยโดยไม่ได้รับอนุญาตสำหรับการปฏิบัติต่อไปก็จะมีการประสานค่ะเรือต่อ274และเรือต่อ271ดำเนินการควบคุมเรือต้องสงสัยทั้งสองลำพร้อมกับของกลางค่ะโดยควบคุมเรือต้องสงสัยเข้าไปยังท่าเทียบเรืออเนกประสงค์จังหวัดระนองเพื่อทำการส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีทางกฎหมายต่อไป
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีกาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ